สาวหล่อพบรักแม่ม่ายสาวไม่รังเกียจลูกติดสอง หอบสินสอดแต่งงานหวาน เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ที่ห้องฉำฉา โรงแรมเลอเมอริเดียน เชียงรายรีสอร์ท จังหวัดเชียงราย มีการจัดพิธีแต่งงานแบบล้านนา ระหว่างนางสาวอรกัญญา ภักดีรัตน์เจ้าบ่าว วัย ห้าสิบสาม ปี กับนางสาวณปภัช ลำพูน หรือหมอตู่ เจ้าสาว โดยมีสักขีพยานของสองฝ่ายมาร่วมงานกันอย่างคึกคักซึ่งเจ้าบ่าวนั้นเรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และทำงานเป็นผู้บริหารด้านการเงินในบริษัท ไทม์ วอร์เนอร์ ในแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สำหรับสินสอดทองมั่นของเจ้าบ่าว เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท ทอง สอง บาท และเพชร นางสาวณปภัชให้สัมภาษณ์ว่าตนเองจบปริญญาตรีสาขาครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มีอาชีพเป็นหมอดูไพ่ยิปซี เคยแต่งงานมาแล้ว และมีลูกชายสองคน แต่ก็ได้เลิกรากับสามีไปหลายปีแล้ว กระทั่งเมื่อสองปีกว่านางสาวอรกัญญาได้มาใช้บริการดูหมอ และติดต่อกันเรื่อยมาจนเกิดความรักและความเข้าใจกัน นำมาสู่การแต่งงานในครั้งนี้โดยพ่อแม่ตนไม่ได้รังเกียจแต่อย่างใด คนในครอบครัวเข้าใจดี และลูกชายทั้งสองคนที่อายุ สิบหก ปีและอายุ เก้า ปี ต่างก็มาร่วมงานแต่งครั้งนี้ด้วย โดยแฟนเข้ากันได้ดีกับลูกชายทั้งสองคน ทั้งนี้หลังจากได้วีซ่าจะไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้านนางสาวอรกัญญากล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นในการจัดงานแต่งครั้งนี้ เพื่อนๆและพี่ที่มาร่วมงานต่างเข้าใจในความรักระหว่างตนกับแฟนสาวเป็นอย่างดี ซึ่งตนเองไม่ได้สนใจอดีตของแฟนสาวที่เคยมีลูกและสามีมาก่อน ไม่ได้รังเกียจอะไร รักกันที่ตัวตนปัจจุบันมากกว่า ในต่างประเทศนั้น ผู้ชายฝรั่งที่มาแต่งงานกับผู้หญิงไทย บางคนมีลูกห้าคนก็ไม่ได้สนใจอะไรมองว่าเป็นคนเหมือนกันและให้ความเท่าเทียมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ